จักตัว สองตัว
สอง
อู้ ตัวนี้ อ่ะ เสียงตามๆ นี่แม่นปลาเข้าบ่ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินเสียงบึ้มบึ้ม น้ำท่วมพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง เข้าบ่ล่ะพี่ น้ำมันท่วม อุ้ย อู้หู พี่น้อง ว้าว มาแล้ว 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 ได้ยินเสียงตุ่มตามๆ อยู่ วายเป็นฮอยลงมาอยู่สิเนี่ย ฮอยคนเสียหน่อย นี่พี่น้อง จักตัว สองตัว
สอง
ใหญ่นะครับ
ตัวหนึ่งใกล้สิตาย
โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง อีกแล้ว
เขายังเศร้าอยู่
แม่นครับ ปลามันก็เลาะนำป่าเนาะ แบบนี้มันกระทุ้งขึ้นหายใจได้รอบ นี่ครับพี่น้อง รอบสูตร น้ำท่วม
ตาย
เข้าอีกแล้วพี่น้อง อู้ ตกเลย อ่ะ โอ้ นี่เฮ็ดใหม่ รอบสูตรมาแล้วพี่น้อง นี่กระสูงเสือน้ำมันท่วมครับ เข้าบ่หลังนั้น อู้ ตุย ปลาหยังพี่ ปลานิล
ไป
ท่วม เบิดไป
สองอัน
ไป
สองสามอัน
ตัวใหญ่ๆ อีกบ่ อุ้ย ปลาหยัง ปลาบู่ใหญ่พี่น้อง น้ำมันท่วม มาไหมครับ ปลาบู่ใหญ่ กำหัดเลยปลาบู่
คิดมันบ่เฮ็ดอันนี้ บ้านเฮามาเพิ่มใหม่ เฮ็ดแบบยุ่ยไปยุ่ยมา
<laughs> รอบสูตร รอบสูตร มือใหม่เนาะ
เตรียมทุลิน
<laughs> ปั๊วบ่ น้ำมันท่วม เบิดไปละพี่
ที่ลังหนึ่ง ปลาผีปลา
ติดตะลุ่นเดี๋ยวปลาผือมาใส่สุกๆ ไว้สิ ผลงานพี่น้อง ปลาบูปลาคอ ตัวแน่นๆครับผม หมดแล้ว พี่น้องรอบวันนี้บ่าวเบลไม่มันครับผมวันนี้เป็นงานของพี่ครับ ปลาบูปลาคอตัวนี้ไงครับผม